คำเตือน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MeeKeal กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Saints Row the Third นะฮะแน่นอนเกมนี้ก็เป็นเกมที่ทุกคนคงรู้จักกันนะฮะเป็นเกมแนว Open World นั่นเองนะครับโอเค เราได้เวลาไปเกียนแล้วนะฮะโอเค เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ไป
มีเกี้ยว
อุ๊ยอ้าวมึงบังอาจชูนิ้วกลางใส่กูเหรอฮะเมื่อกี้ลุงทำอะไรไอ้อ้วน <laughs> เมื่อกี้ชูนิ้วกลางเลยชูนิ้วกลางแล้วมาทำหน้าทำตาให้กวนตีนใส่เราด้วยโอเคนี่เราเป็นแก๊งเดียวกันนี่เราใส่ชุดเหมือนกันเป๊ะเลย เอ้ยเรามันมอบแล้วมอบมั้ง <laughs> มันมอบแล้วมอบมั้งเอามันถือปืนเราถือด้วยถือ <laughs> ไปเราไปด้วยกันเราเป็นแก๊งเดียวกัน อุ้ยมันเดินกลับเราเดินกลับ อุ้ยตำรวจว่ะแก๊งจัดการดีแก๊งดีมากดีมากโอ้โหแก๊ง นี่เป็นเพื่อนที่ดีของเรามากเลยอุ้ยมันอย่าจ่อปืนใส่แก๊งดิเฮ้ย <laughs> ยิงเราทำไมฮะ
มีเกี้ยว
เฮ้ยโอ้โห มึงทำไปได้ไงน่ะ <laughs> เฮ้ยนี่มันไอ้อ้วนที่เราต่อยเมื่อกี้ป่ะเอาวิ่งไปแล้ว <laughs> อุ้ยตำรวจ เหรอฮะตำรวจเหรอตำรวจเหรอไม่รู้ซะแล้วว่าเราเป็นใครดูใส่ชุดก็รู้เนี่ยกล้าทำร้ายได้ลงคออุ้ยจับไข่ <laughs> กูตาแม่งจับไข่ <laughs> ไอ้เหี้ยเว้ย นี่ตาจับไข่คันไข่นักตา วันนี้ภารกิจของเรานะเป็นไม่ใช่ภารกิจเนื้อเรื่องนะครับเป็นภารกิจที่ผมตั้งขึ้นเองนะฮะเราจะต้องไปบุกแก๊งไหนสักแก๊งนะฮะที่มันเป็นแบบเนี้ย ไหนวะเดี๋ยวดูแมปแป๊บ มันจะเป็นแบบเนี้ยฮะนี่เป็นรูปหมัดแบบนี้โอเคเราจะต้องไปบุกมันนะฮะ ที่ก่อนอื่นเราจะต้องซื้อปืนก่อนมีปืนอะไรขายบ้างนี่โอ้ตังมีอยู่แค่ 4,000 จะไปซื้ออะไร <laughs> ไอ้ปืนปลาหมึกน่ารักจัง <laughs> มา เราพร้อมรบแล้วไหนอุ้ยรถเที่ยมาจอดตรงนี้ <laughs> เอามันนอนเลยกันตรงนี้เนี่ย <laughs> เอาดูมันขับรถ <laughs> อะไรกันวะเนี่ย นี่กูไปซื้อปืนแป๊บเดียวนี่มึงจลาจลวุ่นวายกันไปหมดอ่ะ
มีเกี้ยว
โอเคเราได้เวลาไปบุกแก๊งกันแล้วก่อนอื่นเราต้องหารถก่อน วันนี้โอ้โห ป้า กินอร่อยไหมเนี่ยกินอะไรเนี่ยแซนด์วิชอ่ะเรามันทำดูแบบขอทานนะดูป้ากินแซนด์วิชแบบขอทานบ้าขอกินบ้างดิ <laughs> เอาแซนด์วิชแยกล่าง <laughs> เอออะไรกันวะเนี่ยขโมยรถคันนี้แล้วครับโอเคก่อนอื่นเราต้อง set map ก่อนเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่เอาไปที่ใกล้ๆก่อน มันใกล้จริงไหมโอเคเราใช้รถคันนี้แหละครับไปรถใครกันไม่รู้แน่เราก็มาถึงกันแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มีใครมีตำรวจด้วยเหรอ เอาแล้วตำรวจเกี่ยวโอ้ยจะตำรวจมันอะไรมันยิงกูทำไมเอาโอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยโอ้โหอยากจะเปิดศึกนะใช่ไหมฮะอยากจะเปิดศึกนะใช่ไหมฮะอยากจะเปิดศึกนักมา มา เอายิงไม่ออกเอามาอุ้ยมึงจับตำรวจเป็นตัวประกันเหรอฮะทำไมมึงชั่วอย่างงี้เดี๋ยวก่อนโอ้ยกดผิด กดตัวอะไรวะนี่เอาปลาหมึกกูไปแดกปลาหมึกปลาหมึก กดไงอะ กดระเบิดยังไงวะปลาหมึก เดี๋ยวกดระเบิดยังไงอะ ยิงเล่นไม่เป็นเลยยิงแม่งอย่างนี้แหละมา อุ้ยระเบิดแล้วระเบิดแล้วปลาหมึกระเบิดแล้วเอ้ยไม่ใช่ปลาหมึกนี่หว่าปลาหมึกยังอยู่นี่อยู่เลย กดระเบิดยังไงวะเดี๋ยวก่อนเอาใหม่มาระเบิด ซิบจึ๊บยิงเข้าไป ยิงเข้าไปกดตัวระเบิดอ๋ออุ้ยโอ้โห หายหมด <laughs> อ๋อนี่เรายิงระเบิดตุ้มเอา ยิงปลาหมึกไปก่อนยิงปลาหมึกยิงปลาหมึก ยิงปลาหมึกยิงปลาหมึกยิงปลาหมึก บึ้ม <laughs> ตายห่าอุ้ยแล้วใครมายิงกูเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิพี่ เดี๋ยวเอาปืนไหนดิปืนไหนช่างแม่งปาระเบิด เอาปาระเบิดไง ไหนยิงใช้ปืนนี้ยิงไปยิงไปไอ้หน้าเขียวไอ้หน้าเขียวไอ้สาหร่าย ยิงอะไรของมึงฮะฮะฮะไอ้ตัวใหญ่ฮะฮะไอ้อ้วน อุ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยตัวเบลเลอร์เลยต้องใช้ปืนโอ้โอ้โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วยิงแม่งยิงแม่ง อะโจอ้อยโอ้อย่าเผากูอย่าเผากูอย่าเผากูอุ้ยอุ้ยมามึงเข้ามามึงเข้ามาไม่กลัวมึงหรอกนะเว้ยโจโดดหลบมาเป็นไงล่ะยิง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 แล้วก็เปลี่ยนปืนแป๊บอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เปลี่ยนปืนแป๊บนี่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 โอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอตัวใหญ่ใจเย็น ไอตัวใหญ่อย่าเพิ่งโอ้ตัวใหญ่หายไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก่อนใช้ปืนนี้ยิงแม่งคีดยิงคีดกาดแม่งเลยเออว้าตัวใหญ่มาโอ้ ยืนเลยตรงนี้ฮะโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พ่นไฟตัวใหญ่พ่นไฟโอ้ตัวใหญ่แม่งสิทธิ์มังกรเพลิง โอ้ยโอ้โหมึงไปชนกูทำไมเราเอ้ยเดี๋ยวแม่งเผากูโอ้ยหลบหลบตัวใหญ่กับกระทืบเรานะฮะเมื่อกี้ ยิงแม่งให้ตายห่าตัวใหญ่รำคาญมันมากอ้าย อ้าย โอ้รอดแล้วรอดตัวใหญ่มันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว ปาระเบิดไฟไงปานี่ปาระเบิดไฟตูม เออ โอ้โหดูใส่ในโอ้ยระเบิดนี่ว่าไปแล้วอุ้ยยุยโอ้ย ระเบิดกากาของมึงสู้ปลาหมึกกูไม่ได้หรอกนี่ปลาหมึกรู้จักปลาหมึกปะเอาเต้นเข้าไปเต้นเข้าไปบึ้ม <laughs> ตายห่าเดี๋ยวเราต้องใช้ปืนลูกซองของเรายิงแม่งให้ตายห่า อ่ะ มา อุ้ยมันเข้าไปอยู่ในรถ <laughs> เข้าไปอยู่ในรถได้ไงนี่ยิงแม่งตายห่าเลย เทมาไหนมีไหนโอ้ยไฟติดโอ้โหไฟไหม้อุ้ยมันออกมาแล้วสองตัวอุ้ยมีตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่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 ระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โหระเบิดเป็นกองเลยเดี๋ยว ไอ้ตัวใหญ่ไหนนะเจอตัวใหญ่แล้วมากูไม่กลัวมึงหรอกนะเว้ย ตัวใหญ่อ่ะยิงมายิงมาตัวใหญ่ยิงมายิงมา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเลือดจะหมดเอาเลือดยังไม่หมดเลือดเหลือเยอะเลยนี่มา เอาไอ้นี่หงายลงตกน้ำไป มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาตัวใหญ่อะมึงอะฮะตัวใหญ่อะมึงฮะตัวใหญ่อะฮะนี่ตัวใหญ่ต้องเจอกูดิเอาระเบิดยัดปากมันเอี้ย ยัดปากก็ทีบไปบึ้มหัวแบะแบะ สะใจเว้ยสะใจเว้ย โอ้ยเดี๋ยวก่อนขอหนีไปตั้งหลักแบบเลือดไม่มีแล้วโดด
MeeKeal
เย่ตอนนี้เราก็เป็นหมาป่าแล้ว หมาป่าผู้หญิง นี่พอเราเป็นหมาป่าเราต้องไล่แดกคน งับแดดแดดแดด ไหนใครมาให้เราแดกแดกแดกทีดิแดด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  ไล่แดกทีละตัวอุ้ยมันถ่ายรูป ทันทีถ่ายรูปเซลฟี่ถ่ายรูปกับกูไหมถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปเหรอฮะถ่ายรูปเหมือนแดกแม่งไอ้แดกแม่งให้หมดทั้งเมืองอุ้ยตำรวจเราต้องไล่แดกตำรวจ ไอ้ขย้ำแล้วก็หยิบขึ้นมาแดกแม่งแดดแดดแดดตำรวจเปิดประตูมาเปิดประตูมามึงคือตายแน่ๆอุ้ย เอาปืนแทงตูด เอ้าเฮ้ยทำไมหมวกเราออกมา แดกแม่งอุ้ยเอา ใครมังอ่านมาชนอะไรเนี่ยเฮ้ยตำรวจอย่ามาทำตัวอย่างนี้นะเว้ยอย่ามาทำตัวอย่างนี้ แดกแม่งเงียบงับ นี่เป็นไงท่านผู้ชมหมาป่าขับรถดูหางชี้ขึ้นมาเลย หมาป่าเฟี้ยวมากนะหมาป่าขับรถตำรวจ นี่ไงแล้วมันยกล้อยังไงวะ
มีเกี้ยว
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Saints Row the Third ของผมนะฮะยังไงถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอรับชมกันได้เลยนะครับวันนี้หมาป่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้โย หมาป่าโดดตึกนี่เป็นไงล่ะเฟี้ยวปะล่ะครับผมก็ต้องขออภัยในคลิปนี้ด้วยนะฮะพอดีผมเพิ่งตื่นครับก็เลยเสียงอาจจะดูเหมือนบ่นพึมพำพึมพำหน่อยนะฮะคลิปหน้าจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ครับยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมจนจบด้วยนะครับขอบคุณครับ